สรุปโน้ตบุ๊ก ROG รุ่นใหม่ มาพร้อม RTX 50 Series ที่งาน Next Gen ROG DNA วันที่ 29 เมษายน 2568 รุ่นแรก ROG Strix Scar โน้ตบุ๊กเกมมิ่งตัวท็อปสุดของเหล่าเกมเมอร์ มาพร้อมหน้าจอ Mini LED ที่คมชัดระดับ 2.5K Refresh Rate สูงถึง 240 Hz มีให้เลือกถึง 2 ขนาดหน้าจอทั้ง 16 และ 18 นิ้ว มาพร้อมกับขุมพลัง Intel Core Ultra 9 และการ์ดจอ RTX 50 Series ทั้ง 5080 และ 5090 แรม 64 GB SSD 2 TB โดย ROG Strix Scar 16 ราคาเริ่มต้นที่ 144,990 บาท และ ROG Strix Scar 18 ราคาเริ่มต้นที่ 149,990 บาท รุ่นต่อมา Gaming Notebook ประสิทธิภาพสูงที่พร้อมลุยทุกเกม ROG Strix G โดย ROG Strix G18 จะมาพร้อมขุมพลัง Intel Core Ultra 9 และการ์ดจอ RTX 50 Series โดยมีให้เลือกทั้ง 5070 Ti และ 5080 ราคาเริ่มต้นที่ 99,990 บาท และ ROG Strix G16 ที่มีให้เลือกถึง 2 CPU ทั้ง Intel Core Ultra 9 และ AMD Ryzen 9 มาพร้อมกับการ์ดจอ RTX 50 Series ทั้ง 5070 และ 5080 ในราคาเริ่มต้นที่ 89,990 บาท รุ่นต่อมากับ Gaming Notebook ที่บางเบาพกพาง่าย พร้อมหน้าจอ OLED ROG Zephyrus มี 2 ขนาดหน้าจอทั้ง 14 และ 16 นิ้ว โดย ROG Zephyrus G16 จะมาพร้อมขุมพลัง Intel Core Ultra 9 และการ์ดจอ RTX 50 Series ทั้ง 5070 Ti และ 5080 ในราคาเริ่มต้นที่ 99,990 บาท และ ROG Zephyrus G14 รุ่นพิเศษมีจำหน่ายเฉพาะที่ ASUS Online Store กับความแรงทะลุขีดและความบางขั้นสุด พร้อมหน้าจอ OLED ขนาด 14 นิ้ว คมชัดระดับ 3K ที่มาพร้อมขุมพลัง AMD Ryzen AI 9 การ์ดจอ RTX 5070 Ti RAM 32 GB SSD 1 TB ราคา 94,990 บาท เฉพาะที่ ASUS Online Store หากคุณสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละรุ่น คอมเมนต์ไว้ได้เลย